ขอดูธรรมชาตินกเขาฮ้อง ครับ นะครับ หอเอาเด้อพี่น้องบ้านเฮาเด้อเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ทุกยากแสนเข็ญเหมือนกันละมันจะสุขสบายถ้าทำแปลงหญ้ามันดีๆกับอะไรตุก จ้างเขาเลี้ยงก็บอกค่อยมีกำไรครับ นี่ ผม เลี้ยงหมาตั้งแต่ อายุยี่สิบกว่าครับ ตอนนี้จะค่อนคนละ ยี่สิบต้นๆ แต่ควายนี่เพิ่งเลี้ยงครับแต่งัวนี่เลี้ยงมาเมื่อละ แต่หันว่าควายนี่มันการเลี้ยงมันง่าย ขอมีแหล่งน้ำหญ้าเล็กๆน้อยๆมันก็อยู่ได้ครับควายอะ มันจำเป็นต้อง มีมากมายหญ้านะควายนะขอมีฟางครับ ฟางกากถั่วช่วยนิดหน่อยๆเลี้ยงง่ายครับสำหรับคนที่ มือใหม่อยากเลี้ยงนะ ผมก็ถือว่าเป็นมือใหม่สำหรับควายอยู่ครับ เลี้ยงควายอยู่แต่งัวนี่ก็ถือว่าเออซื้อมาเมินอ่านราคาอ่านเนี่ยออกครับ แต่ผมซื้อเน้นต้นทุนถูกนะครับ ต้นทุนถูก มันเน้นต้นทุนแพง นะครับ นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่น้อยการมาลดน้ำ แห้งหมดแล้วเนี่ยแดดร้อนครับ ลดน้ำไปได้สองวันเอง เดี๋ยวพี่น้อยการมาหดน้ำกัน นี่ไปเอาดูเข้าสามตัวครับ พอจะได้จับเงินล้านกับเขานะครับ ผมเลี้ยงวัวผมจับเงินล้านสองครั้งนะครับ ซื้อขายซื้อขายในสองครั้งแล้ว หมาก็เลี้ยงงัวก็เลี้ยงควายก็เลี้ยงครับ ควายเขากินเปี้ยนครับกินจนลากดินเลยล่ะ ดูเอา ผมแนะนำเมื่อไหร่คนแล้วครับบอกว่างัวควายถูกอย่าเพิ่งขายอย่าเพิ่งขาย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนรองัวควายแปลงค่อยขาย ขายตอนแปลงกันได้กำไรเพราะเราไม่ต้องฟังซื้อไว้ตอนงัวควายถูกครับ มันคงลงมาเมินแล้วครับโอ้โหขายเนื้อเนาะ ขายจีนมันจะลงเมินนะ เมินก็ไม่ต้องฟังขายครับ แง่ไปได้ซื้อมันครับเนี่ย ฟางเขาก็อัดเอง เสียค่าน้ำมัน เสียค่าลูกน้องขนกับมันเท่าไหร่แล้วครับ นี่เดี๋ยวผมจะทำหงเฟียงขึ้นมานี่ครับ นี่ขึ้นมานี่ สักสิบห้าต้นหนึ่ง ทำไว้เก็บไว้ควายตัวเองกิน ควายกับงัวเดี๋ยวผมจะเอาควายลงครับห้าสิบแม่เกิดละ ลงนะ โอ้กินดีกินลำมาแล้ว ลองเสียง เอารีบกินกันเด้อ เวลาชั่วโมงครึ่งนะ ควายอู้เรื่องครับควายงอนะอู้เรื่องอะไรคนมันนะ คนแม่งอู้กันเยอะๆเนี่ยพี่น้อยกันกับบักจงครับ สั่งไว้แต่เจ้าเนี่ยดับดับ ให้สิบไปไหนบ่ฮู้ครับไปเลยเนี่ยเอว ติดเอวครับเดือนสิบสองบ่ฮู้ นี่ คนอื่นก็ชอบปลูกแง่อื่นนะแต่ผมชอบปลูกแง่ลูซี่ครับเพราะพื้นที่ผมมันแล้งมีน้ำหดก็จริงครับแต่ผมเหม็น แปลงนาไง พักเดียวก็อิ่มแล้วครับควาย เอาเด้อผม จะเลี้ยงมันอ้วนได้มากใดนะ เนี่ยเริ่มจะอิ่มนะครับแล้วอิ่มแล้วนะครับเปิดคลิปเปิดแล้วก็แสดงว่าอิ่มละ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมไล่มันไปต้อนมันลงปุ้นก่อน บรรยากาศดีๆครับนะครับ มาฝาก เอฟ ซี เฮา โอเคครับ สวัสดีครับฝากกดแชร์กด subscribe ช่องหนานซิ่งหนุ่มเหนือ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ